สวัสดีตอนเช้าๆจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมเด้อจ้า มื้อนี้อุ้ย มื้อนี้สาวพิกุลจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันเลยเด้อจ้าว่าสาวพิกุลจะได้เยอะแค่ไหนนะคะ ไปเลยจ้า พี่น้องตอนนี้สาวพิกุลก็อยู่ตรงกอไผ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาหน่อไผ่กันเด้อจ้าว่าเฮาสิได้บ่เนาะค่ะพี่น้องคะ แม่ของสาวพิกุลก็บอกว่ามันกินได้เดี๋ยวเราจะหาทางเข้ากันเด้อพี่น้อง มาเลยจ้ะมาเจอหน่อแรกกันเนาะค่ะโอ๊ย หน่อไม้ ไผ่ทิพย์ มึงค่ะพี่น้อง หน่อแรกค่ะงามๆสาวพิกุลจะเอาไปแกงใส่อันนั้น อึบอึบอึบโอ้โหได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะหนึ่งหน่อเนาะค่ะพี่น้องคะ มาดูหน่อที่สองค่ะ นี่จ้า โอ้ <laughs> งามมากเลยพี่น้อง งามมากๆเลยค่ะ นี่หน่อที่สามค่ะคุณนะโอ้ย นี่หน่อต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ งามมากเลยจ้ะนี่จ้ะ ป้าดได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันอีกข้างในเด้อจ้านี่จ้าพี่น้อง โอ้โหได้ยินเสียงหักบ่ค่ะ มีแต่หน่องามๆเลยเนาะจ้าพี่น้องค่ะเมือง หลายๆหน่อแล้วเด้อสาวคุณจะเอาไปแกงใส่เห็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวเขาไปเก็บข้างในพี่น้อง เข้าไปเก็บข้างใน <laughs> ด้วยความที่เราอยากกินนะคะพี่น้องเมืองจ้ะ งามๆเลยเนาะค่ะ ยากแค่ไหนเราก็ดุดเข้ามาพี่น้องเมือง เสียงหักโปะปะโปะปะเลยเนาะจ้ะนี่เห็นบ่พี่น้อง หน่ออ่อนๆเลยค่ะ อึบโอ้ หักดีเถอะเว้ย เพิ่นออกหลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง มาทางนี้ค่ะ นี่จ้า มึงอันนี้หัวตะโผล่ออกมาเนาะค่ะพี่น้อง โอ้โหมึงค่ะ อย่างงามเลยจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเฮาหาอีกเนาะค่ะ <laughs> ด้วยความที่เราอยากกินเนาะค่ะเขาไม่อยากปานใดเข้ากับเขา เดี๋ยวเฮาหาอีกเด้อจ้าพี่น้อง พ่นกระโพงมาหลายอยู่จ้ะ เห็นบ่จ้ะทางนี้นี่แล้วคุณจะหัก อึบ อึบนี่จ้า ได้แล้วค่ะ จ้าเดี๋ยวจึงได้เฮาหาอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่จ้าพี่น้องได้อีกแล้วค่ะ มันมืดเนาะค่ะจักหน่อยนึงเนาะอุ๊ยได้ยินเสียงหักบ่ค่ะ ในนี่มันก็จะมืดๆจักหน่อยค่ะนี่จ้ะอึบ ได้ยินบ่ค่ะป๊าดโธ่ หลายอยู่เด้อพี่น้อง เรามาแอบอยู่ในกอไผ่นะคะ อุ๊ยป๊าดกรอบค่ะพี่น้องจ้า คุณนะโอ้โห หลายมากเลยเนาะค่ะ โอ้โห ได้ยินเสียงบ่จ้ะ อันเพิ่นแอบอยู่ในนี่เนาะค่ะ โอ้โห สาวพิกุลละตื่นเต้น หลายมากค่ะพี่น้อง อ้อมข้างอ้อมแอวเนาะจ้ะ จะเก็บไปแกงใส่เห็ดเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ละเห็นแวบๆ แวบๆ ป๊าด ได้หลายเด้อจ้าพี่น้อง เห็นแต่ว่าจั่งซี้เบิ่งค่ะ แต่ว่าเบิ่งทางนี้จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่จ้ะ หัวตะโพออกมา เว้าเสียงค่อยเนาะค่ะ ย้านคนย่างผ่านไปผ่านมาเพิ่นได้ยิน เห็นบ่จ้ะ อึบ อึบ โอ้โห เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ได้บักหลายหนึ่ง ป๊าด สะออนนำสาวพิกุลบ่ค่ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวไปหากันอีกเนาะ นี่จ้ะ นี่พี่น้อง เบิ่งค่ะ หน่ออวบๆ เลย น่าสิได้เอามีดมาเนาะพี่น้อง มันคือสิง่ายกว่า นี่ อีกหน่อหนึ่งเนาะค่ะ โอ้โห พี่น้องดูค่ะ งามมากเลยจ้ะ นี่ค่ะ อีกหน่อหนึ่ง อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห สามหน่อแล้วค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ในดงไผ่เลยเด้อพี่น้อง แต่ความที่เราอยากกินเนาะค่ะ นี่จ้า คนไทยอยู่ไสก็บ่อึดตายเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราชอบกันทำมาหากินนะจ๊ะ มีอีกบ่ ซอยกันแหนมเบิ่งเด้อพี่น้อง ฝรั่งย่างผ่านเขาคือสิว่าสาวพิกุลมาเฮ็ดอีหยังในนี่เนาะ นี่ เป็นไดค่ะ งามบ่ อู้ เบิ่งหน่อนี่พี่น้อง อึ๊บ นี่หน่อหนึ่งนี่ อันนี้ก็สูงแล้วก็หักเอา เออ นี่พี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลยค่ะ ป๊าดโธ่ กล้องก็จะส่ายๆ แหน่เด้อพี่น้อง นี่ได้หลายอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า สาวพิกุลก็จะไปแกงใส่เห็ดเด้อมื้อนี้ โอ้ ดงไผ่ มันหลายอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่กลางกอเนาะค่ะ ไผ่น้อยๆ นี่แหม ป๊าด ปะโถ ปะโถ นี่ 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 หันมาทางนี้ก็ได้อีกแล้ว มึงค่ะ แป๊บเดียวเนาะค่ะ เก็บปุ๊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 บ โอ้ พี่น้อง มึงหน่อนี่ หน่อนี่ค่ะ หน่อนี่ โอ้ อันนี้ก็บักตำแยเด้อจ้ะพี่น้อง บักตำแยฝรั่งเนาะค่ะ นี่ โอ้ อ่อนๆ เลยค่ะ หามาอีกนะ มีอีกบ่น้อ นี่จ้าพี่น้อง เบิ่งอันนี้ก็บักตำแยของฝรั่งเนาะค่ะ หรือว่าหมามุ่ยนั่นเอง ถ้าแม่นว่าเฮาไปถืกเด้อจ้าพี่น้อง มันจะคันมากแล้วตุ่มก็ขึ้นเนาะพี่น้อง เหมือนสาวพิกุลเจออะไรงามๆ อยู่ในกอไผ่ หม่องนี้ก็เข้ายากจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันเป็นอันหมามุ่ยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะค่ะ มันหลายอยู่ เข้าไปข้างในมันก็มืดๆ จักหน่อยพี่น้อง ก็เลยหาบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะค่ะ เบิ่งมีบ่ทางนี่ แต่ว่าสาวพิกุลก็ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้านี่ เอาไปแกงใส่อันเห็ดเนาะค่ะ โอ้ย เวลาแลงสิมันก็เห็น แต่มันเข้าไปบ่ได้พี่น้องนี่ มันติดบักหมามุ่ยหมามุ่ยนี่ มึงแลเข้าไปดีๆ มีไหมหนอ หน่องามๆ นี่จ้ะ บรรยากาศรอบๆ เป็นยังไงคะพี่น้อง บรรยากาศดีไหมคะ เมืองจ้ะ บรรยากาศคือน่าอยู่ หมู่บ้านนี่คือสะอาดมากเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่คนเฒ่าเนาะค่ะ เขาเจ้าก็ช่วยกันทำความสะอาด โอ้ย เมืองสาวพิกุลพ้อหน่องาม เห็นบ่จ้ะพุ้น เอายากเอาซะ เอาส่ำนี้แหละ สาวพิกุลจะไปเฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะ <laughs> แค่นี้ก็ดีใจเนาะค่ะ ทำไปซื้อร้านไทยก็สิหลายบาทเติบ สาวพิกุลก็จะไปปอกแล้วก็เอาไปแกงใส่ ต้มก่อนเนาะค่ะ ต้มแล้วก็สิไปแกงใส่เห็ดเนาะค่ะพี่น้อง จ้า จังไหนคลิปนี้สาวพิกุลขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า จังไหนก็พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ